พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่ห้าตอน สายเลือดตัดไม่ขาด วันรุ่งขึ้นเสี่ยสินได้รับอนุญาตจากฮ่องเต้จึงไม่เข้าประชุมช่วงเช้าหากแจ้งเรื่องที่เตรียมรับชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยเข้านครหลวงมาปลูกสร้างวัดต้าเป่าเอินซื่อ ต่อเจิ้งเหอกับเจ้าหน้าที่กรมช่างแรงงาน ให้พวกมันไปจัดการ จากนั้นกลับบ้านมาเตรียมเดินทางสู่มณฑลชานตุง ครั้งก่อนเผิงจือฉีรีบออกเดินทาง ไม่ได้นำสิ่งของใดไป ผู้อื่นเป็นธิดาตระกูลเผิง ต่อให้สองมือว่างเปล่าก็ไม่เป็นไรมันมีศักดิ์เป็นเขยขวัญ ทั้งยังเป็นกัวกง ไหนเลยไม่นำสิ่งของไปดีที่ฉีหมิงเอ๋อจัดเตรียมสิ่งของไว้ในบ้านแล้วเพียงใช้เวลาครึ่งวันก็จัดซื้อสิ่งของเพิ่มเติมจนครบถ้วน ภายในวังหยงเล่อฮ่องเต้กับจูเกาเช่อเสด็จกลับตำหนักจินเซินหยงเล่อฮ่องเต้ยังไม่พอพระทัยอยู่บ้าง วันนี้เป็นกำหนดเวลาสุดท้ายที่จูเกาซุยต้องออกจากนครหลวงไป ครองเมืองที่แดนยูนาน หยงเล่อฮ่องเต้ยังเตรียมของขวัญ และให้โอวาทโอรสองค์ที่สองสุดท้ายจูเกาซุยไม่ได้มาเข้าเฝ้าทูลลา จูเกาเช่อขึ้นเป็นไทจือ ยามปกติไม่ต้องเข้าประชุมช่วงเช้าแต่วันนี้เป็นวันที่น้องรองจะออกจากนครหลวง จึงเตรียมมาส่งน้องรองสุดท้าย ยามนั้นมู่เอินย่องฝีเท้าเข้ามากราบทูลว่าฝ่าบาทฮั่นอ๋องขอเข้าเฝ้า ยงเล่อฮ่องเต้พอทรงสดับก็กลิ้วขึ้นมารับสั่งว่า บอกให้ลูกไม่รักดีนี้ใส่หัวเข้ามามู่เอินกล่าวอย่างลำบากใจว่า ฮั่นอ๋อง ยังไม่หายดี อยู่ภายใต้การประคองของขันทีวังเจ้าฮั่นอ๋องสองคนในความเห็นของบ่าวฮั่นอ๋องกระทั่งเดินยังยากลำบาก ความกลิ้วของหยงเล่อฮ่องเต้สลายคลายเปลี่ยนเป็นรับสั่งว่า รีบเรียกมันเข้ามา ชั่วครู่ให้หลังองค์ชายรองจูเกาซุยเดินเข้ามาภายใต้การประคับประคองของขันทีวังเจ้าฮั่นอ๋อง จูเกาซุยทำตามคำแนะนำของเฉินอิง ทราบว่าความสัมพันธ์ทางสายเลือดเป็นไพ่ใบเดียวของตัวเอง จึงไม่รับประทานอาหารที่ดี ทั้งนอนไม่เต็มอิ่ม หนวดเคราไม่ตัดเล็ม ผมเผ้าไม่หวีสาง จึงมีผมเผ้ายุ่งเหยิงหนวดเครารุงรัง ขอบตาดำคล้ำสองแก้มตอบลึก จากนักรบอันเข้มแข็ง กลายเป็นคนป่วยที่ไม่อาจต้านแรงลมยงเล่อฮ่องเต้ทอดพระเนตรจนสลดพระทัย มีพระราชกระแสว่า รีบจัดที่นั่งให้กับฮั่นอ๋อง จูเกาเช่อก็ตรงเข้าไปรับหน้าจูเกาซุย รับตัวมันจากขันทีน้อย กล่าวด้วยความเป็นห่วงว่าน้องรองฉะไหนมีสภาพเช่นนี้ จูเกาซุยดิ้นหลุดจากการประคองของจูเกาเช่อกับขันทีน้อย คุกเข่าลงคืบคลานมาสองก้าว กอดพระบาทยงเล่อฮ่องเต้ไว้ร่ำให้เรียกหาว่าบิดา ยงเล่อฮ่องเต้ ก็ขอบพระเนตรเปียกชุ่มรีบประคองราชโอรสองค์รองขึ้นรับสั่งว่า สุยเอ๋อลุกขึ้น ลุล่วงถึงตอนนี้เจ้ายังไม่หายป่วยหรือ หมอหลวงวังเจ้าฮั่นอ๋องช่างสมควรตาย เจ้าป่วยหนักถึงเพียงนี้กลับไม่รายงานต่อเรา จูเกาซุยกล่าวด้วยน้ำตาคลอเบ้าว่า บิดา ระหว่างที่ผู้บุตรนึกทบทวนในบ้าน วันนี้ประคองตัวเข้าวังมาเข้าเฝ้าพระบิดาเพราะคิดร้องขอพระบิดาประการหนึ่งยงเล่อฮ่องเต้รับสั่งว่าเจ้าลุกขึ้นก่อนแล้วค่อยว่ากล่าวจูเกาซุยยังไม่ยอมลุกขึ้นร่ำให้รำพันว่า บิดา ผู้บุตรคับแค้นใจยิ่ง ผู้บุตรนึกทบทวนดู เห็นว่าไม่ได้กระทำผิดต่อบ้านเมือง เหตุใดถูกเนรเทศไปไกลหมื่นลี้ ผู้บุตรไม่ยินยอมพร้อมใจจริงๆยงเล่อฮ่องเต้กลิ้วอยู่บ้างตรัสขึ้นว่า นี่เป็นวาจาใด เราแต่งตั้งเจ้าเป็นฮั่นอ๋อง ให้ไปครองเมืองยูนนานเพื่อรักษาชายแดนใต้ ให้กับประเทศฉะไหนบอกว่าเป็นการเนรเทศ จูเกาซุยคร่ำครวญว่า แดนยูนาน ภูเขาสูงเส้นทางอันตราย ปกคลุมด้วยเชื้อไข้ป่า ผู้บุตร จะปรับตัวเข้ากับชายแดนใต้ได้อย่างไร วันนี้ผู้บุตรเพียงร้องขอต่อบิดา ไม่ต้องการครองเมือง นับแต่นี้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับข้อราชการ ขอเป็นอ๋องที่อยู่ว่างในนครหลวง ขอเพียงอยู่ข้างกายพระบิดา พระมารดา ก็พึงพอใจแล้ว ยงเล่อฮ่องเต้ทรงลังเลอยู่บ้าง จูเกาซุยโขกศีรษะกล่าวว่า หากพระบิดาไม่รับปาก ผู้บุตรก็จะออกเดินทาง แต่คิดขอโลงใบหนึ่ง ยงเล่อฮ่องเต้ตรัสถามว่าเพราะเหตุใด จูเกาซุยกล่าวอย่างหดหู่ว่า เกรงว่าผู้บุตร ยังไม่ถึงแดนยูนานก็จบชีวิตไปแล้ว จูเกาเช่อชมดูอยู่ด้านข้าง เห็นผู้น้องกล่าวเช่นนี้ ทั้งสังเกตพระพักตร์พระบิดา พลันคุกเข่าลงอีกผู้หนึ่ง กราบทูลไปว่า พระบิดาโปรดเมตตา รับปากให้น้องรองอยู่ที่นครหลวงเถอะ หัวหน้าคณะเน่ยเก๋อเจียจิ้น กำลังทำงานที่ตึกเหวินเอียนเก๋อ ก็ทราบข่าวจากหยางซื่อฉีว่าจูเกาซุยไม่ยอมออกจากนครหลวง ไทจือยังช่วยร้องขออีกแรงหนึ่ง เจียจิ้นขุนแค้นยิ่ง เห็นว่าเจ้าฮั่นอ๋องไม่ออกจากนครหลวงแผ่นดินต้องไม่สงบสุขจึงรีบเดินทางไปยังตำหนักจินเซิน ในตำหนักจินเซิน คงมีแต่หยงเล่อฮ่องเต้ จูเกาซุยอาศัยความสัมพันธ์ทางสายเลือดกราบทูลอ้อนวอนจนฮ่องเต้พระทัยอ่อนลง จากไปแล้วหยงเล่อฮ่องเต้เพิ่งสงบพระทัยลงตรวจหนังสือกราบทูล เจียจิ้นก็บุกรุกเข้าตำหนักมา ยงเล่อฮ่องเต้ทรงให้ความสำคัญกับผู้ทรงปัญญาผู้นี้ ถึงแม้ไม่พอพระทัยที่เจียจิ้นบุกรุกเข้ามายังแย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่าเรื่องใดวู่วามถึงเพียงนี้ตอนนี้ท่านเป็นหัวหน้าคณะเน่ยเก๋อต้องคำนึงถึงกฎเกณฑ์เจียจิ้นกล่าวว่าฝ่าบาท ประกาศอวยยศองค์ชายรองเป็นฮั่นอ๋อง คลองดินแดนยูนาน ตอนนี้จะไหนกลับคำรั้งคนอยู่ในนครหลวงยงเล่อฮ่องเต้ขมวดพระขนงแต่ยังสะกดพระทัยรับสั่งว่า ฮั่นอ๋องล้มป่วยไม่สบายมันบอกว่าไม่คุ้นชินกับดินฟ้าอากาศทางใต้นึกดูก็เป็นความจริงตอนแรกข้าตัดสินใจวู่วามไปบ้างตอนนี้รั้งมันอยู่ที่นครหลวงเพียงเป็นอ๋องที่อยู่ว่าง มีปัญหาอันใดหรือเจียจิ้นกระทืบเท้ากล่าวว่าฝ่าบาทที่ผ่านมาองค์ชายทั้งสองแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทดึงตัวขุนนางไปเป็นพวกจนทั้งหมดไม่สนใจข้อราชการบ้านเมืองฝ่าบาทก็ทรงทราบดีตอนนี้ให้ฮั่นอ๋องไปครองเมืองยูนานเพื่อขจัดข้อพิพาทในอนาคตฝ่าบาทไหนเลยเปลี่ยนพระทัยได้ยงเล่อฮ่องเต้รับสั่งอย่างอับจนปัญญาว่าข้าเป็นเจ้าชีวิตแต่ก็เป็นบิดาของบุตรหรือจะหักใจบีบบังคับให้มันไปครองเมืองยูนานอ้ายชิงซึ่งเป็นคำเรียกขุนนาง ไม่ต้องเป็นห่วงตอนนี้ตั้งไทจือแล้ว ตราบใดที่มีข้าอยู่ฮั่นอ๋องรั้งอยู่ที่นครหลวงก็ไม่อาจก่อเรื่องอันใด เจียจิ้นร้องโพล่งว่า หากฮั่นอ๋องไปยังยูนานอาจเลิกล้มความคิดช่วงชิงตำแหน่งรัชทายาท แต่เมื่อรั้งฮั่นอ๋อง อยู่ที่เมืองหลวง ต้องก่อเรื่องขึ้นอีก เฉินขอให้ฝ่าบาทมีราชโองการเร่งรัดฮั่นอ๋องไปครองเมืองยูนานยงเล่อฮ่องเต้พลันประทับยืนขึ้นตรัสด้วยความกลิ้วว่า ลูกเราไม่แย่งชิงอำนาจอีกตอนนี้สละสิทธิ์จากการครองเมืองเพียงขอเป็นอ๋องที่อยู่ว่างท่านยังไม่ยินยอมหรือ รอจนข้าไม่มีชีวิตอยู่ ลูกเราใหญ่ไม่ใช่ไม่มีพื้นที่ยืนหยัดทรงกาย เจียจิ้นท่านคิดเลียนแบบหวงจือเฉินกับฟางเซี่ยวหยูหรือเฉินมิกล้าเจียจิ้นรีบขออภัยโทษค่อยพบว่าตนเองวู่วามไปสะกิดให้ฮ่องเต้กลิ้วถึงกับหลั่งเหงื่อเย็นเยียบโทรมกายเมื่อเรื่องบ้านเมืองผสมกับเรื่องของครอบครัวช่างยากสะสางจริงๆบนท้องถนนนครหลวงองครักษ์หลายสิบนายอารักขาแม่ทัพในเครื่องแบบลายกิเลนสองนายออกเดินทางอย่างช้าๆคนทางซ้ายคือติ้งกัวกงรั้งตำแหน่งผู้บัญชาการสำนักอู่จวินตูตูฟูฉีจิงชางคนทางขวาอายุมากกว่าเล็กน้อย ยังเป็นแม่ทัพหนุ่มฉกรรจ์ มันรั้งตำแหน่งตูตูเจียนซื่อสำนักอู่จวินตูตูฟูเรียกว่าเสวียลู่ฉีจิงชางกล่าวกับเสวียลู่ว่าฝูกัวกงเติบโตที่ชิงโจฟูถือเป็นชาวชานตุงครึ่งหนึ่งฉีฮูหยินมาจากตึกตระกูลเผิง ครั้งนี้ฝูกัวกงเตรียมเดินทางไปเคารพศพเผิงไท่กงแหย่ ท่านเป็นชาวอำเภอเจียวเซียน ฉวยโอกาส ร่วมทางกับฝูกัวกงกลับไปเยี่ยมญาติสักครา เสวียลู่ขานรับว่าขอบคุณน้ำใจของต้าตูตู หมายถึงท่านผู้บัญชาการใหญ่ ผู้น้อยได้ยินชื่อฝูกัวกงมานาน แต่ยังไม่ได้พบหน้าค่าตามาก่อน เสวียลู่ผู้นี้ความจริงถือกำเนิดจากครอบครัวยากไร้ ในบรรดาพี่น้องจัดอยู่ในอันดับหก ทั้งหมดจึงเรียกหาเป็นเสวียลิ่ว ซึ่งหมายถึงอันดับหกแซ่เสวีย ต่อมารับราชการนามเสวียลิ่วไม่สุภาพ จึงเปลี่ยนชื่อเป็นเสวียลู่ซึ่งหมายถึงคำว่าลู่แปลว่าบรรดาศักดิ์เอ่ยถึงเสวียลู่อาจไม่มีผู้ใดรู้จักแต่หากเล่านิทานพื้นบ้านเรื่องหนึ่งกลับมีคนเคยได้ยินมามีเรื่องเล่ากันว่าครอบครัวชาวบ้านหนึ่งมีสตรีใกล้คลอดประจวบกับฝนตกหนักพอคลอดทารกออกมาผู้เป็นบิดาได้ยินเสียงคนสนทนากันที่หน้าประตูจึงเปิดประตูออกดูพบเห็นแม่ทัพสองนายมาหลบฝนที่หน้าบ้าน ทั้งสองแยกย้ายเป็นหนึ่งซ้ายหนึ่งขวา คลับคล้ายยืนยามให้กับทางบ้าน ภายหลังหมอดูผู้หนึ่งทราบเรื่องจึงทำนายว่าทารกผู้นี้ต้องประสบความสำเร็จ ต่อมาทารกผู้นี้เข้ารับราชการกลายเป็นแม่ทัพบูที่ได้อวยยศเป็นพระยาเพียงหนึ่งเดียวของพื้นที่ชิงเต่า ทารกผู้นี้คือเสวียลู่นั่นเอง มีคนบอกว่าแม่ทัพบูเมื่อครั้งเปิดยุทธการสยบเพศภัย ประกอบด้วยจางอี้จูเหนิงกับชิวฟุ แต่ในสายตาของเหล่าทหารกลับประกอบไปด้วยจางอี้จูเหนิงและเสวียลู่ ตอนนั้นเสวียลู่เพียงเป็นพลทหารของวังเจ้าเอี้ยนอ๋อง เมื่อเจ้าเอี้ยนอ๋องลุกฮือขึ้น อาศัยกำลังแปดร้อยนายยึดเมืองเก้าเมือง หนึ่งในจำนวนนั้นคือเสวียลู่ หลังจากนั้นเสวียลู่ติดตามเจ้าเอี้ยนอ๋องรบทัพจับศึก ได้เลื่อนตำแหน่งตามลำดับ แต่เนื่องจากมันมาจากระดับล่าง เมื่อตอนปูนบำเหน็จมิอาจไม่พิจารณาถึงคุณวุฒิ ชิวฟุจึงถูกจัดให้อยู่เหนือกว่ามันเสวียลู่กอบด้วยสติปัญญาความกล้าหาญ รักษาวินัยอย่างเคร่งครัด ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับไพร่พล ได้รับความเคารพรักจากกองทัพตอนนี้รั้งตำแหน่งตูตูเจียนซื่อ สำนักอู่จวินตูตูฝูฉีจิงชางที่เป็นผู้บัญชาการสำนักอู่จวินตูตูฝูจึงให้การสนับสนุนคลาครั้งนี้ประจวบกับเสวียลู่ คิดกลับบ้านไปเยี่ยมญาติฉีจิงชางจึงจัดให้มันร่วมขบวนกับฝูกัวกงทั้งสองสนทนาพลางเดินทางพลางมุ่งหน้าไปยังตึกฝูกัวกง ในตึกฝูกัวกงเจียจิ้นเดินพล่านไปมาเดินจนเสี่ยสินเวียนศีรษะขึ้นมา เอ่ยถึงความรู้ความสามารถของเจียจิ้น ต่อให้เสี่ยสินควบม้ายังตามไม่ทัน แต่หากเอ่ยถึงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ผู้ทรงภูมิปัญญาส่วนใหญ่มีนิสัยถือดีเจียจิ้นจึงย่อหย่อนไปบ้าง เจียจิ้นรุดไปประท้วงหยงเล่อฮ่องเต้สุดท้ายขาดกลวิธีในการสื่อสารกลับสะกิดจนฮ่องเต้กลิ้วขึ้นมา เจียจิ้นได้แต่กลับตึกหวนเอียนเก๋อ แต่ไม่มีกระจายสะสางข้อราชการจึงรุดมาหาเสี่ยสิน เสี่ยสินยกมือลูบคาง คลุ่นคิดแล้วกล่าวว่า พี่ต้าเซิน ซึ่งเป็นชื่อรองของเจียจิ้น ท่านนั่งลงก่อน เรื่องนี้กล่าวไปกล่าวมา มูลเหตุยังอยู่ที่ฝ่าบาท เจียจิ้นค้อนมันวงหนึ่งแล้วกล่าวว่า ขวากงแหย นี่ยังต้องกล่าวอีกหรือ ผู้ใดไม่ทราบว่ามูลเหตุเกิดจากฝ่าบาทเสี่ยสินก็สั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าท่านไม่เข้าใจความหมายของเราพวกเราที่พบกับความล้มเหลวในนาทีสุดท้ายเพราะว่าในราชโองการทั้งสามฝ่าบาททรงโปรดฮั่นอ๋องที่สุดในสายตาพวกเราฝ่าบาทเป็นเจ้าชีวิตทุกเรื่องราวต้องคำนึงถึงบ้านเมืองแต่ขณะเดียวกันพระองค์ก็เป็นบิดาของบุตรฮั่นอ๋องแซงทำเป็นหน้าเวทนาหน้าพระพักตร์พวกเราดูออกว่านี่เป็นการเล่นปาหีแต่ผู้เป็นบิดาจะคิดเห็นเช่นเดียวกับพวกเราหรือเจียจิ้นแบมืออย่างอับจนปัญญาแล้วกล่าวว่าอย่างนั้นทำอย่างไรดีตราบใดที่ต้นเหตุแห่งเพศภัยอยู่ที่นครหลวงต้องก่อเรื่องขึ้นอย่างแน่นอนเสี่ยสินยิ้มอย่างเยือกเย็นแล้วกล่าวช้าๆว่า อย่างนั้นปล่อยให้มันวุ่นวายไป เจียจิ้นถลึงตาใส่กล่าวขึ้นว่า ปล่อยมันไปหรือเสี่ยสินยืนยันคำหนึ่งกล่าวเสียงหนักๆว่า เงื่อนปมอยู่ในใจฝ่าบาท ตราบใดที่ฝ่าบาทไม่อาจหักใจ เรื่องนี้ก็ไม่อาจแก้ไข เมื่อแต่งตั้งไทจือแล้ว คงไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงอีก เมื่อมันไม่ยอมไปก็ปล่อยให้มันวุ่นวายไป วุ่นวายจนฝ่าบาทขุ่นข้องรำคาญขึ้นมาก็มิต้องให้พวกเราตักเตือนฝ่าบาทจะมีวิธีเองเจียจิ้นคล้ายเข้าใจความหมายในวาจาของเสี่ยสินสีหน้าสงบเยือกเย็นลงขบคิดแล้วกล่าวว่าความคิดของกวากงคล้ายยังไม่เลวแต่เราหวั่นวิตกว่าหากวุ่นวายจนส่งผลกระทบถึงฐานรากของ บ้านเมืองเสี่ยสินกล่าวขึ้นว่าฐานรากของบ้านเมืองกำหนดไว้แล้วไทจือก็ประทับที่วังตะวันออกท่านเข้าใจว่ายังมีขุนนางตามหลังฮั่นอ๋องอีกหรือผิดแล้วฮั่นอ๋องในตอนนี้ต่อให้อุกอาจอย่างไรยังคงเป็นฮั่นอ๋องด้วยพระปรีชาสามารถของฝ่าบาทตลอดจนคณะเน่ยเก๋อและหกกลมในปัจจุบันมันยังจะเล่นลวดลายใดได้มันยิ่งกระโดดโลดเต้นยิ่งคล้ายตัวตลกคนหนึ่งจนเหล่าขุนนางชำเลืองมองฮ่องเต้ก็นึกรังเกียจเจียจิ้นหวั่นใจอยู่บ้าง เสี่ยสินกล่าวสืบต่อ พวกเราสมควรเก็บเนื้อเก็บตัว หยุดทับไม่เคลื่อนไหวมันคิดวุ่นวายก็ปล่อยให้มันวุ่นวายหากมีความจำเป็นก็ช่วยผสมโรงให้กับมันเจียจิ้นเข้าใจกระจ่างผงกศีรษะแล้วกล่าวว่าเข้าใจแล้วยามนั้นพ่อบ้านตึกฝูกัวกงปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตูห้องหนังสือส่งเสียงกระแอมแล้วกล่าวว่า <coughs> เรียนเหล่าแย่นายผู้เฒ่า ติ้งกัวกง มาเยือน